กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้า
กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้า เรียน ท่านรองดี กรมการศาสนาท่าน กิทัศน์พิมพา ท่านดร.ประเสริฐเล็กสรรเสริญครับท่านประธาน อนุกรรมการด้านวิชาการสังคมไทย ท่านปารภเหล่าวานิช ท่านอนุกรรมการด้านวิชาการ สังคมไทย ท่านผู้เข้าร่วมเสวนาทั้งที่อยู่ใน ห้อง ประชุมเสวนานี้แล้วก็ ที่ติดตาม ผ่านการถ่ายทอดสด ทางออนไลน์อยู่ในภูมิภาคและอยู่สถานที่ต่างๆครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ทางศูนย์ คุณธรรม และก็กรมการศาสนาและคณะกรรมการจัดงานนะครับที่ ได้กรุณา ไว้วางใจให้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
เข้ามาร่วม
เข้ามาร่วม เป็นเครือข่าย ในการ ขับเคลื่อนสังคมคุณธรรม ครับแล้วก็ ในวันนี้ก็ได้ รับเกียรติ มาร่วมจัดบูธนิทรรศการก็ดีแล้วก็ ตัวผมเอง ได้รับ มอบหมายให้เป็นตัวแทน ของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน มาเล่า ประสบการณ์ การมีส่วนร่วม ของ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ในการขับเคลื่อน จังหวัด คุณธรรม ตามแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่2 พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ก่อนอื่นก็ ขออนุญาตได้ เรียนความรู้สึก บรรยากาศ ของการจัด งานสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติ ครั้งที่ 14 ในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันเนี่ย เห็นภาคีเครือข่าย มากมาย ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในงานสัมมนาแล้วเนี่ยก็ทำให้มีความรู้สึกว่า ท่ามกลางปัญหาของสังคม ไทยเราปัจจุบันความขัดแย้งความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ย เราก็น่าจะยังมีความหวังอยู่ เพราะว่า ผู้คน ภาคีเครือข่าย ที่เป็นแกนนำในสังคมภาคส่วนต่างๆนะครับได้เห็นความสำคัญของการ
Can. Okay.
เอา เรื่องของคุณธรรมจริยธรรม เข้ามา ใช้ในการดำเนินชีวิตของผู้คนในการประกอบอาชีพก็ดี ในการอยู่ร่วมกันในสังคม นะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีที่ดี ดูในภาพรวม จากบุคคลภายนอกเหมือนกับมันไม่มีการเคลื่อนไหว ในเรื่องสังคมคุณธรรม แต่พอมาร่วมงานสมัชชาปีนี้แล้วรู้สึกว่ามันจะไม่โดดเดี่ยวมันมีกระจัดกระจาย ไป ทุกภูมิภาค หรือว่าทุกจังหวัด ทุกพื้นที่ก็ว่าได้ที่มีกลุ่มคน ที่เห็นความสำคัญ ของเรื่องคุณธรรม ได้ขับเคลื่อนในบริบทของแต่ละหน่วยแต่ละองค์กรนะครับ ที่มาของ การ ต้องหัน มาให้ความสำคัญ กับเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเนี่ย ถ้าเรามองย้อนไปเนี่ย มันเป็นผลพวงของการพัฒนา ของประเทศเราเนี่ยในภาพรวม ในหลายปีที่ผ่านมา แต่จะไปเน้นในเรื่องของการ พัฒนาทางด้านวัตถุ นะฮะ มากกว่าการพัฒนา ทางด้านจิตใจ สิ่งที่ตามมาเนี่ยของการเน้นเรื่อง ฐานะความเป็นอยู่ที่ดีความร่ำรวยมีบ้านใหญ่ โตใหญ่โตมีรถ โกโก้หรูๆมี สิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างสิ่ง เป็นการพัฒนาทางด้านวัตถุ มันก็ทำให้ ผลที่ตามมาเนี่ย คนก็ให้ความสนใจ กับการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา ของส่วนรวมเนี่ยลดน้อยลง ถ้าย้อนไปจาก 30-40 ปีที่แล้วเนี่ยในชุมชนในชนบทในตำบลหมู่บ้านจะเห็นได้ชัดว่า กับปัจจุบันเนี่ยเพราะคนมีภาระส่วนตัว ก็ต้องมุ่งไปที่ตัวเอง นะไปที่ครอบครัวของตัวเอง ไอ้ปัญหาส่วนรวมของชุมชนของหมู่บ้านเนี่ย ปัจจุบันก็ บางพื้นที่ก็ไม่มีเจ้าภาพ นะครับไม่มีคนมาร่วมกันแก้ไขปัญหา นะครับ ในภาพใหญ่ก็เป็นปัญหาของสังคม ปัญหาที่มันเป็นวิกฤต ของสังคม ก็ไม่มีเจ้าภาพ ไม่มีคนมาร่วม ในการที่จะรับผิดชอบดูแลแก้ไข นี่คือเป็นปัญหาใหญ่ แต่ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับที่รัฐบาล ในห่วงที่ผ่านมาเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้กำหนดนโยบายในการทิศทางในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาประเทศได้เห็นความสำคัญ ของปัญหา ความไม่เป็นธรรม การเอารัดเอาเปรียบ การ ขาด จิตสำนึกของการมีส่วนร่วมในปัญหาสาธารณะ ก็ได้ กำหนดให้มีแผน ปฏิบัติการ ด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ระยะที่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในแผนระยะที่2 พ.ศ. 2566 ถึง 2570 โดยในแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่2เนี่ย ได้กำหนดเป้าหมายในการขับเคลื่อนแผนเนี่ย เป้าหมายใหญ่เป้าหมายหลักก็คือ จะ ขับเคลื่อนไปสู่การที่ให้คนไทยเนี่ยมีพฤติกรรม ที่สะท้อนการมีคุณธรรมเพิ่มขึ้น นะครับก็คือการ ยอมรับ ที่จะใช้คุณธรรม เป็นทิศทางในการขับเคลื่อน การพัฒนา นะครับแล้วก็การที่จะรณรงค์ให้คนไทยมีพฤติกรรม ที่สะท้อนการมีคุณธรรมเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะผ่านกลไก ของการรณรงค์จังหวัดคุณธรรม เพราะจังหวัดเนี่ยเป็นที่รวมของภาคส่วนต่างๆ ตั้งแต่ระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอ นะครับก็มีเป้าเครื่องมือในการที่จะบรรลุเป้าหมาย ให้คนไทยมีพฤติกรรมที่สะท้อนการมีคุณธรรมเพิ่มขึ้นก็คือการรณรงค์ จังหวัด ทั้ง76จังหวัดเนี่ย ให้เป็นจังหวัดคุณธรรม นะครับโดยจังหวัดคุณธรรมเนี่ยก็จะเน้นพัฒนาผู้คน ภายในจังหวัดเนี่ย ใน3มิติ5คุณธรรม นะครับ จะเน้นการพัฒนาคนใน3มิติ มิติแรกก็จะเน้นในเรื่องของ ให้ผู้คนเนี่ย น้อมนำเอาหลักคำสอนของศาสนา ที่ตนนับถือเนี่ย มาประพฤติมาปฏิบัติ นะครับเพราะว่า ศาสนาทุกศาสนาเนี่ยจะสอนให้คนเป็นคนดี สอนให้คนมีจิตใจเอื้อเฟื้อ ช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่า สอนให้คนไม่ กระทำผิด ศีลธรรม ซึ่งไปเบียดเบียนผู้อื่น นะครับก็เท่ากับว่า จะลดความขัดแย้งในสังคมได้ มิติของการพัฒนาคน ในแผนที่2เนี่ย ก็เน้นที่จะรณรงค์ให้มีการนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาใช้ ในการดำเนินชีวิตประจำวันในการประกอบอาชีพ ในการอยู่ร่วมกันของผู้คนในสังคมนะครับ มิติประการที่3ก็รณรงค์ ให้เอาวิถีวัฒนธรรมไทย ที่ดีงามเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อที่จะ ไปสู้กับไอ้วัฒนธรรมตะวันตกสมัยใหม่ ซึ่งทำให้ มีความเสี่ยง โดยเฉพาะยิ่งต่อเยาวชน นะครับ ก็นั่นก็จะเป็นมิติการพัฒนา ที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการ ส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่2แล้วก็จะเน้นรณรงค์คุณธรรม5ประการ นะก็คือ เรื่องความพอเพียง เรื่องความมีวินัย เรื่องความสุจริต เรื่องจิตอาสา และก็เรื่องความกตัญญู นะครับ ซึ่ง3มิติ5คุณธรรมเนี่ย ก็จะช่วยให้ทรัพยากรบุคคล ของประเทศเราเนี่ยเป็นทั้งคนเก่ง เป็นทั้งคนดี แล้วก็มีคุณภาพ อันนี้คือเป้าหมาย แล้วก็การ มิติของการพัฒนา จังหวัดคุณธรรมนะครับ โดย จะมี องค์กร ในการขับเคลื่อน องค์ประกอบของจังหวัดคุณธรรมเนี่ยตามแผน ระยะที่2เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย4ส่วน ส่วนแรกก็เป็นส่วนระดับล่างก็เป็นชุมชนคุณธรรม ชุมชนก็จะรวมถึงหมู่บ้านและกลุ่ม กิจกรรมต่างๆที่อยู่ในหมู่บ้าน นอกจากนั้นก็จะมีการรณรงค์องค์กร สมาคมมูลนิธิชมรมต่างๆ ที่อยู่ในจังหวัด องค์กร ภาคประชาสังคมเนี่ยให้เป็นองค์กร คุณธรรม นะครับ แล้วก็อำเภอ เหนือขึ้นไปก็ จะรณรงค์ในเรื่องของอำเภอคุณธรรม และท้ายสุดก็ระดับบนก็จังหวัด ส่วนราชการระดับจังหวัดหน่วยงาน ในระดับจังหวัด ภาคส่วนต่างๆ อันนี้คือองค์ประกอบของการขับเคลื่อน จังหวัดคุณธรรมโดย จะมีเกณฑ์ประเมินนะในการเป็น ชุมชนคุณธรรม เป็น องค์กรคุณธรรมเป็นอำเภอคุณธรรมหรือว่าจังหวัดคุณธรรมเนี่ย มีตัวชี้วัดอยู่9ข้อ นะครับ ก็จะมีเรื่องต้องมีการประกาศเจตนารมณ์ ที่จะส่งเสริมเรื่องคุณธรรมต้องมีการกำหนดเป้าหมาย สิ่งที่อยากจะแก้ ปัญหาที่อยากจะแก้ความดีที่อยากจะทำ นะครับ แล้วก็มีการทำแผน มีการดำเนินงานตามแผน ที่กำหนดไว้มีการประเมินผล มีการยกย่องเชิดชูเกียรติ บุคคลและหน่วยงานที่มีคุณธรรมหรือหน่วยงานที่ทำความดีแล้วก็ มีผลสำเร็จ จากการดำเนินงานเกิดประโยชน์ขึ้นนะครับ แล้วก็มีการรวบรวมถอดบทเรียน การขับเคลื่อน เป็นองค์ความรู้และก็มีการเผยแพร่ องค์ความรู้ นะครับแล้วก็จะมีเกณฑ์ แบ่ง พัฒนาการ ของชุมชนขององค์กรของอำเภอของจังหวัดคุณธรรมเนี่ยออกเป็น3ระดับ ตาม ความสำเร็จของตัวชี้วัด หรือว่าเกณฑ์แต่9ข้อเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพ กว้างแล้วก็ ในการขับเคลื่อน จังหวัด คุณธรรมเนี่ย ในส่วนกลางก็จะมีการ บูรณาการความร่วมมือในการขับเคลื่อน จังหวัด คุณธรรม หลายหน่วยงานด้วยกัน เช่นกระทรวงมหาดไทย กรมการปกครอง โดยกรมการปกครองกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรมการพัฒนาชุมชน มี ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการก็จะมีสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสผถ.กระทรวงวัฒนธรรมนะครับกรมการศาสนา แล้วก็มีศูนย์ คุณธรรม องค์การมหาชน และก็ มีสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน มาร่วมเป็นเครือข่าย หน่วยงานส่วนกลาง ในการที่จะสนับสนุน การขับเคลื่อนของจังหวัดทั้ง 76 เข้ามามีส่วน เกี่ยวข้องกับการรณรงค์ในเรื่องคุณธรรมสังคมคุณธรรม หรือว่าจังหวัดคุณธรรม อย่างไรดูแล้วก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้อง เนาะ ดูลักษณะชื่อหน่วยงานแล้วเนี่ยอยากจะนำเรียนอย่างนี้ครับว่า ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเป็นองค์กรอิสระ ตามรัฐธรรมนูญ นะครับรัฐธรรมนูญเนี่ยออกแบบ ให้ ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเป็นหน่วยงานตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ของเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ โดยบัญญัติ ให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยมีหน้าที่หลักที่สำคัญ คือการแก้ไข ความเดือดร้อน หรือความไม่เป็นธรรมของประชาชน อันเนื่องมาจากการปฏิบัติ ของหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ความเดือดร้อน ของประชาชน
โอเคไหม
ที่ในกรอบ
ฮะ
หน้าที่ และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดิน
เออเอียงไปทางอ๋อเอียงทางพี่จอยเหรออ๋อเอาใหม่เอาใหม่
ที่จะดูแลแก้ไขเนี่ย จะเป็นความเดือดร้อนใน3ลักษณะ ลักษณะแรก เป็นความเดือดร้อนอันเนื่องมาจากกฎหมาย กฎ ระเบียบข้อบังคับ คำสั่ง หรือว่าขั้นตอนการให้บริการ ของหน่วยงานของรัฐเนี่ย ก่อให้เกิดความเดือดร้อน หรือความไม่เป็นธรรมหรือเป็นภาระ แก่พี่น้องประชาชนโดยไม่จำเป็นหรือว่าเกินสมควรแก่เหตุ ความเดือดร้อนประการที่2ที่อยู่ในกรอบหน้าที่และอำนาจของ ผู้ตรวจการแผ่นดินที่จะดูแลแก้ไข เป็นความเดือดร้อนอันเนื่องมาจาก การปฏิบัติ หรือว่าการกระทำ หรือการปฏิบัติ ของหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในลักษณะที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย หรือปฏิบัติ นอกเหนือหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายและไปทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อน หรือไม่ได้รับความเป็นธรรม ความเดือดร้อน ลักษณะ ที่3ที่อยู่ในกรอบ หน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินที่จะดูแลแก้ไข จะเป็นความเดือดร้อนอันเนื่องมาจากพี่น้องประชาชนเสียสิทธิที่จะได้รับบริการที่จำเป็น ขั้นพื้นฐาน จากหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง ตามที่บัญญัติไว้ ใน รัฐธรรมนูญหมวดที่5ว่าด้วยหน้าที่ของรัฐประมาณ12เรื่องเช่นการให้การดูแลเรื่องความมั่นคงของประเทศ ความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน เรื่องการบังคับใช้กฎหมาย เรื่องการจัดการศึกษา เรื่องการดูแลสุขภาพอนามัย เรื่องการอนุรักษ์ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น การอนุรักษ์ สิ่งแวดล้อม นะครับเรื่องการจัดให้มีสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานดังนี้เป็นต้น นะครับ ก็ถ้าหน่วยงาน ของรัฐไม่ได้จัดให้มีบริการ หรือ จัดให้มีบริการแล้วแต่ ไม่ตรงปก หรือว่ายังไม่ครบถ้วนไม่ครอบคลุม ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดิน ที่จะ แจ้งหน่วยงาน หารือหน่วยงานให้ดำเนินการ แล้วก็รายงานคณะรัฐมนตรีให้ทราบเพื่อจะมีข้อสั่งการ ให้หน่วยงานปฏิบัติให้ถูกต้องครบถ้วน ตามหมวด5หน้าที่ของรัฐ นั้นในบรรดา ความเดือดร้อนทั้ง3ลักษณะ ที่อยู่ในกรอบ หน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยกรณีที่พี่น้องประชาชน ได้รับความเดือดร้อนหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ย ก็จะมีการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ลักษณะดังกล่าวเนี่ยของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยก็จะทำอยู่ใน2ลักษณะ ลักษณะเนี่ยการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในเชิงตั้งรับ เชิงตั้งรับก็คือเมื่อพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนก็ยื่นเรื่องร้องเรียน มายังผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะแสวงหาข้อเท็จจริง และก็มีข้อเสนอแนะ ให้หน่วยงาน รับไปปฏิบัติไปแก้ไข ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนปัญหาเกิดแล้ว เราตามแก้ให้ นะครับ ในอีกลักษณะหนึ่ง ในการแก้ไข ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็คือเป็นการแก้ไขปัญหาเชิงรุก เชิงรุกก็คือ ไม่เป็นการแก้ไขปัญหาเชิงป้องกัน ก่อนที่ความเดือดร้อนมันจะเกิดขึ้นเนี่ย เราก็มีมาตรการ ที่ให้หน่วยงาน เสนอแนะให้หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง นำไปปฏิบัติ เพื่อ มันจะไม่เกิด ปัญหาความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชน ซึ่งในการทำงานเชิงรุกเนี่ยก็คือการส่งเสริม ธรรมาภิบาล การเอา หลักการของ คุณธรรมจริยธรรม นะเข้าไปส่งเสริมตั้งแต่ในระดับหมู่บ้าน ตำบล คุณธรรม นะครับก็เน้นในเรื่องของการสร้างความสามัคคีการลดความขัดแย้งการเอารัดเอาเปรียบ การมีความรับผิดชอบ นะครับอันนี้ก็เป็นการทำงานในเชิงรุกของผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งก็ จะมาสอดรับ กับการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม นะครับเพราะว่า ในการ ขับเคลื่อน จังหวัด คุณธรรมเนี่ยครับ ก็จะเน้นในเรื่องของ ระดับล่างขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นชุมชน เป็นอาจจะขออนุญาตให้ไปโฟลไปที่ ที่ ต้องย้อนกลับไปที่ ข้อ3ข้อ3ครับ ในดังที่ได้เรียนเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ในการขับเคลื่อน จังหวัดคุณธรรมเนี่ยก็จะเริ่มจากข้างล่าง ชุมชนคุณธรรม ชุมชนคุณธรรมในการรณรงค์ตามแผนเนี่ยเน้นไปที่หมู่บ้าน แล้วก็กลุ่มกิจกรรมภายในหมู่บ้าน แล้วจากชุมชนคุณธรรมเนี่ย ไปสู่ระดับอำเภอ นะครับแล้วก็ไปสู่ระดับจังหวัด นะครับ คราวนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามีในส่วนของ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ไม่ได้ทำเพราะว่า เดี๋ยว ครับ ในส่วนของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย เรามาเสริม การขับเคลื่อนในระดับฐานรากเพราะเรามองว่า ไอ้จังหวัดคุณธรรมเนี่ย ที่มันจะแข็งแรงเนี่ยมันต้องแข็งแรงมาจากข้างล่าง นะมาจากข้างล่าง แล้วก็จะเห็นว่าที่ดำเนินการในส่วนของแผนเนี่ยเน้นไปที่หมู่บ้าน แต่คราวนี้เนี่ย ในชีวิตจริงของชนบทเนี่ย การขับเคลื่อนทางสังคมเนี่ย ขับเคลื่อนสามารถขับเคลื่อนพร้อมๆกันไปในระดับตำบลได้ นะครับ เพราะอะไรฮะเพราะว่า ในตำบลเนี่ยนอกเหนือมันจะมีหมู่บ้านแล้วเนี่ย มันยังมีหน่วยงาน ราชการ ที่รับผิดชอบทุกหมู่บ้านในตำบลนั้นเช่น โรงเรียนรพ.สต.ที่สำคัญ อบต.องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเขาดูแลทุกหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยในแนวของสำนักงานผู้ตรวจเราก็เลยลองดูว่าแทนที่จะขับเคลื่อนเฉพาะหมู่บ้านเนี่ย เราขยับเป็นขับเคลื่อนในระดับตำบลซึ่งรวมทุกหมู่บ้านในตำบล นะครับเป็นตำบลคุณธรรม นะฮะมันก็จะกระตุ้น ให้ทุกหมู่บ้านในตำบลเนี่ยขับเคลื่อนแต่ถ้าเรา เน้นประเมินหมู่บ้าน ในตำบลนั้นสมมติว่าตำบลนั้นมี7หมู่บ้าน อาจจะมี4หมู่บ้านทำอีก3หมู่บ้าน ไม่ได้ทำ พอขึ้นไปข้างบนมันก็จะอ่อน มันจะไม่ครบ แต่ถ้า ถ้าเราขับเคลื่อนในรูปแบบของตำบลคุณธรรมเนี่ยทุกหมู่บ้านเขา จะชวนกัน จะประคองกัน เป็นหมู่บ้านคุณธรรมได้ครบถ้วน ซึ่งในส่วนของ ตำบลคุณธรรมเนี่ย แนวความคิดในการขับเคลื่อนทั้งตำบล แทนที่จะเป็นความสมัครใจ ของแต่ละหมู่บ้าน เรา ไปทดลองทำที่ตำบลพญาบลือ อำเภอ ลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ใช้ชื่อว่าพญาบลือตำบลคุณธรรม พหุวัฒนธรรม ที่ต้องมีวงเล็บว่าพหุวัฒนธรรมเพราะว่าที่ตำบลพญาบลือเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ย ครึ่ง ครึ่งหนึ่งนับถือ ศาสนาพุทธอีกครึ่งหนึ่งนับถือศาสนาอิสลาม แล้ว แต่ ทั้งสองศาสนาเนี่ย ศาสนิกของทั้งสองศาสนาเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข มีเอื้ออาทร อยู่ด้วยกันอย่างไม่มีความขัดแย้ง ก็เท่ากับว่า ในส่วนของตำบลพญาบลือเนี่ยก็จะเอาหลัก คำสอนของพระพุทธศาสนา หลักคำสอนของศาสนาอิสลาม มาใช้ ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ของพี่น้องประชาชน ในการอยู่ร่วมกันในการประกอบอาชีพนะครับโดยองค์ประกอบ ตำบลคุณธรรม พญาบลือตำบลคุณธรรมพหุวัฒนธรรมเนี่ย ก็จะเป็นการ รณรงค์การไปสู่ การเป็นหมู่บ้านคุณธรรมหมู่บ้าน ทุกหมู่บ้านจะมีเป้าหมาย จะรณรงค์มุ่งไปสู่การบรรลุเป้าหมายการเป็นหมู่บ้านคุณธรรม7หมู่บ้านขณะเดียวกันในตำบลคุณธรรมเนี่ยยังมีโรงเรียนอยู่6โรงเรียน นะ มีรพสต.อยู่2แห่ง มี ศูนย์การเรียนการสอนของกศน.การศึกษานอกโรงเรียน ซึ่ง ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น ศูนย์ ของกรม ส่งเสริมการเรียนรู้สกล.นะ และที่สำคัญมีองค์กรปกครองดินอบต.ซึ่งดูแลพี่น้องทั้ง7หมู่บ้าน เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยแทนที่เราจะลงรณรงค์เฉพาะหมู่บ้าน เราก็รณรงค์ให้ส่วนราชการ หน่วยงาน ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ตำบล ร่วมกับ พี่น้องทั้ง7หมู่บ้าน รณรงค์มุ่งไปสู่การเป็นองค์กรคุณธรรม ในส่วนหมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านคุณธรรม นะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการขับเคลื่อน ทั้งตำบลนะทั้งตำบล นะครับ ก็จะเป็น ถ้าเราเทียบเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ จะ อาจจะให้ดูผังตัวนี้อีกทีฮะ นะเพราะฉะนั้นในแนวทางของตำบลคุณธรรมก็เท่ากับว่าจะมาเสริม การขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมในระดับล่างให้มันครอบคลุม นะเพราะว่า ในแผนแม่บทเนี่ย จะเน้นในส่วนของหมู่บ้าน นะเฉพาะหมู่บ้าน ซึ่งบางหมู่บ้านก็ได้บางหมู่บ้านก็ไม่ไป แต่ถ้าเราใช้กลไกของขับเคลื่อนทั้งตำบลก็จะชวนกันทำ ทุกหมู่บ้าน นะและยังแถมเอาหน่วยงานราชการ หน่วยงานที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เนี่ย ไปรณรงค์การเป็นสู่ องค์กรคุณธรรมร่วมกับพี่น้องชาวบ้านด้วยนะครับ